กาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง<า>เรื่องการควบคุมอำนาจการปกครองประเทศบนหน้าจอทีวีของทุกสถานีขณะนี้เป็นภาพของคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะและล่าสุดเกิดการรัฐประหาร<บ>โดยบุคคลคนนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา Military happen with alarming with in Thailand This is the th, since the Fre 12 1932ไม่มีใครกล้าที่จะมาสู้กับอำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนมันเหลือทางเลือกทางเดียวก็คือลงมือทำเองเปิดตัวพักการเมืองใหม่ได้ชื่อพักแล้วเรียบร้อยด้วยค่ะชื่อว่าพักอนาคตใหม่ธนาธรน,นะน <laughs> ไเีย ตัวแปรที่หลายคนก็ไม่คิดก็คือคุณธานาธรนี่คือการต่อตู้เพื่อที่จะบอกว่าคนทุกคน,คนต้องเท่าเทียมกันภารกิจของการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือการหยุดยังย้งการสืบทอดลำหน้าขอ,ของคอสชเพราะว่าทุกคนก็ต้องการประชาติปไตยทุกคนก็ต้องไปใช้วิธีการาที่ถูกต้องในการเลือกตั้งคือเขาจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ประยยทธ์เป็นนายกให้ได้มันก็จึงมีอะไรที่เราไม่ได้คาดคิดอยู่บ้าง นี่คือการเลือกระหว่างประยุทธ์กับธนาธรระหว่างความกลัวกับความหวังล่าสุดตุลาการสารรัฐธรรมนูญมีมติสั่งให้นายธนาธรหยุดปฏิบัติหน้าที่<ม>แล้วรัฐแบบนี้กลัวอะไรกลัวความหวังประชาชนจํานวนมากค่ะเดินทางมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเราไม่ต้องเป็นต้องอยู่แบบนี้นี่หว่าถ้าเราลุกขึ้นมาล้วกล้าเปลี่ยนพร้อมกันเราอยู่แบบที่ดีแบบนีไ้ได้ สารรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าจะยุบหรือไม่ยุบพักอนาคตใหม่คุณธนาธรครับขอให้ใหคุณธนาธรได้เป็นนายกนะครับอนาคตใหม่อนาคตใหม่เราอยากเอาเรื่องราคายี่สินาเนอต่ออนาเราจะเอายี่สมีนาส่งพลเอกประยุทธ์กลับบ้าน ไม่ได้ตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองเป็นสอสออยู่แล้วตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลง